สวัสดีครับผมเซลแบงค์ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาฟังเสียงจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านช่วงล่างนะครับว่าในส่วนของการนำรถ REVO นะครับมาดัดแปลงช่วงล่างเพื่องานบรรทุกหนักนี้จะดีอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ
สวัสดีครับ ทุกวันนี้ก็เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการทั่วไป ก็จะนิยมเอารถมาดัดแปลง เปลี่ยนวางเพลาลอย เพื่อให้สมกับการใช้งานของแต่ละงานแต่ละบุคคล REVO เป็นรถอีกหนึ่งยี่ห้อที่ น่าใช้มากเลยตอนนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากเลย เพราะว่ารถ REVO กำลังเครื่องดีมาก แล้วระบบคัสซีความแข็งแรงความทนทาน ที่เราจะเอาไปใช้ในสภาพท้องถนนในประเทศไทยนะตอนนี้ สามารถตอบโจทย์ได้ดี ไม่ว่าเวลาเราเอามาวางเพลาแล้ว เราดามกระบะแล้วอะไรแล้วกำลังของรถเมื่อไปบรรทุกเป็นรถที่กำลังที่ดีมาก สามารถตอบโจทย์ สามารถทำเวลาเหมาะสำหรับงานบรรทุกหนัก เพราะว่า REVO ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องซ่อมจุกจิกอะไร ปัญหาซ่อมจุกจิกน้อย เป็นรถที่กำลังเครื่องค่อนข้างดี ทำไมต้องติดตั้งเพลาลอย เพลาลอยมีข้อดีตรงที่ว่าลูกปืนล้อใหญ่ขึ้น และเป็นลูกปืนสองตับ และเสื้อเพลาที่ทางร้านเราใช้แอลแท้ญี่ปุ่น มันจะมีความเหนียวความคงทนและแข็งแรงมากกว่า จำเป็นไหมที่เราต้องเสริมแหนบ จำเป็นมากเลยสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือประกอบการที่ใช้รถกระบะไปบรรทุกหนัก เพราะแหนบที่เราเสริมเข้าไปช่วยรับน้ำหนักของสิ่งของที่เจ้าของธุรกิจนั้นได้บรรทุกเข้าไปครับแหนบของเราที่เราใส่ไปสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงสี่ตันห้าตันทุกคันครับและของเราจะมีการดัดแหนบเป็นท้องเรือช่วย เพื่อที่ไม่ให้ล้อขึ้นไปติดซุ้มล้อ เวลากระแทกหรือรับรับแรงกดของน้ำหนักสิ่งของที่อยู่บนรถอะไรประมาณนี้ครับ สำหรับโช้คที่เราใส่ไฟไปเพื่ออะไร เพื่อการยึดเกาะถนน เพื่อการดึงเวลารถเข้าโค้ง เมื่อรถเราเข้าโค้งจะมีการแรงดึงมากขึ้น โช้คจะช่วยซับช่วยซับแรงดึง ให้รถกลับมาเป็นสภาพเดิมลดอันตรายที่จะเกิดขึ้น และทำให้รถมีการทรงตัวที่ดีขึ้น เราจำเป็นไหมครับที่จะต้องดามกระบะ จำเป็นสำหรับรถใช้งานทุกวันนี้ที่เราเอาไปบรรทุกหนักเพราะว่าการที่เราใส่เหล็กเพิ่มไปดามกระบะ เราช่วยให้กระบะนั้นแข็งแรงขึ้นเพื่อให้ยืดอายุการใช้งานของรถมากขึ้นทางร้านเราจะมีการดามกระบะไปให้ว่าลูกค้าจะเอาไปบรรทุกแบบไหนลูกค้าจะไปใช้ประเภทไหนทางร้านเราจะตอบโจทย์ให้กับลูกค้า ชุดล้อของเราก็ใช้กระทะ เอ็ม ดี แล้วก็ใช้ยางมิชลิน สองสองห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้า เพราะว่ากระทะ เอ็ม ดี ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงเมื่อเกิดการยางระเบิดกระทะ เอ็ม ดี ก็มีความแข็งแรงและทนทานสูงช่วยให้มีการประคองรถได้ดีขึ้น
ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับรถกระบะ REVO เพื่องานบรรทุกหนักแบบนี้นะครับพิเศษสำหรับเดือนนี้ครับใช้เงินเพียง สามพันแปดร้อย บาทก็สามารถนำรถออกไปใช้งานได้นะครับออกรถไปก่อนนะครับแล้วเริ่มผ่อนทีหลังนะครับหรือเลือกผ่อนสบายๆเพียงต่อเดือน เท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ